สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสา Channel นะครับ เราก็จะมาทำเมนูผีตู้เย็นกันนะครับวันนี้ แต่ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมค้นแล้วนะ ค้นตู้แช่ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันครับ สิ่งที่เราได้นะครับอยู่ในตู้แช่ก็คือมีปูอัดนะ มีแฮม มีไส้กรอกแล้วก็มีปลาแซลมอนนะครับ ส่วนสับปะรดนี้มีอยู่ในตู้เย็นหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งเอามาหั่นนะครับผม แล้วก็ใบโหระพามีอยู่ สามสี่ ใบอยู่ที่สวนหลังบ้านนะครับ แล้วก็ในตู้แช่บังเอิญมีตัวนี้ด้วย นี่ครับแป้งพิซซ่า ก็เลยจะทำพิซซ่านะครับ ทำแบบเป็นหน้าเท่าที่มี เป็นหน้าเท่าที่มีนะครับ ไปดูกันว่าเราจะได้พิซซ่าออกมาเป็นหน้าอะไรหน้าตาอะไรนะครับ เรามาหาของเพิ่มเติมในตู้แช่นะครับ โอ้โห แข็งเป๊ก อันนี้ก็จะมีชีส ชีสแผ่นและแบบขูดนะครับ อย่างอื่นมีไหมเนี่ย เราดูหน่อยสิ แล้วเรามาแต่งหน้าพิซซ่ากันครับ อันนี้น่าจะใช้ได้อยู่ อันนี้เป็นซอสพิซซ่าครับ ซอสพิซซ่าที่มีอยู่ในตู้เย็น เราไม่ต้องใส่เยอะ มายองเนสอ้าว ซอสพริกตัวนี้ โอ้ นึกว่าหยิบซอสมะเขือเทศมา มอสซาเรลล่า หลังจากนั้นเราก็จะมาแต่ง อาจจะทำหน้าอะไรดี เอาหน้านี้ดีกว่า นี่นะครับ โอ้โห ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพราะว่าทำทานเอง อย่าว่ากันเด้อ อันนี้ทำทานคนเดียวครับ เราก็จะโรยชีสกันครับ เสียดาย เพื่อนๆอย่าว่ากันนะ ผมไม่ได้ใส่ถุงมือ อันนี้ผมทำทานเอง คงเดียวนะครับ ทำทานเองคนเดียว ย้ำว่าทำทานคนเดียวนะครับ โอ้ย ทำมาอย่างนี้อีกสักนิดนึงแล้วกัน นี่ครับ เดี๋ยวนี้อยู่ในเตาอบ รอสุกแล้วค่อยมาดูกันนะครับ สุกแล้ว ว้าว เมนูผีตู้เย็นเราวันนี้
เมนูตู้เย็นแล้วเมนูเมนูล้างตู้เย็น
เมนูผีตู้เย็นครับ พิซซ่าผีตู้เย็นวันนี้เดี๋ยวให้ดู โอ้ แป๊บนึงนะครับ
ไปที่ละ
<laughs> นี่นะครับ อืม
คุณไม่รู้ว่าเป็นอะไรอย่างนี้
นี่นะ ก็ นี่นะครับ
มันก็ยังว่าแผนอยู่เก่า
ตัดอย่างนี้นะครับ ตัดแบบนี้นะ
บอกมันมาปลูกที่กันชุดกอของน้ำเงินชุดสีทราย หาอันร้อยยี่สิบ
เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ น่าทานไหม เมนู พิซซ่าผีตู้เย็นเนาะ ตั้งชื่อพิซซ่าผีตู้เย็นน่าจะเหมาะที่สุด นี่ครับ ไปเราไปทานพิซซ่ากัน ขอตัวทานพิซซ่าก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม
Sorry ass D J.